สวัสดีครับ FC ทุกคนของน้องแอ้มชลธิชา ในคลิปนี้ทางช่องของเรา มีบทสัมภาษณ์ของแม่นางศิริพรอำไพพงษ์ที่ออกอากาศในวันที่ 19 มีนาคม ปี 2566 ที่ได้พูดถึงน้องแอ้มมาฝากคุณผู้ชมนะครับ และคิวงานของน้องแอ้มในวันนี้ จะเป็นอีกงานที่น้องแอ้มได้เป็นแขกรับเชิญ ในงานแฟนมิทติ้งของแม่นางศิริพรอำไพพงษ์นะครับ และจะมีศิลปินรับเชิญสี่สาวจากแกรมมี่ไม่ว่าจะเป็นแพ็กกี้สกลนารี แบมแบมพีชซีลี นิ้งสุพรรษา และน้องแอ้มชลธิชานะครับ ที่จะไปร่วมในงานนี้ และจะมีอยู่ช่วงหนึ่งในคลิปที่แม่นางศิริพรได้พูดถึงน้องแอ้ม โดยแม่นางได้พูดว่า ในกรณีเพลงแต่ละเพลง มันย้อนยุคกลับมา ไม่ว่าจะเป็นหมอลำ ลำภูไทยตังหวาย มันย้อนขึ้นมาหมด อย่างน้องแอ้มเอาเพลง แม่นางไปร้อง ตังหวายอายผู้บ่าว ก็เป็นอีกแบบและสนุกขึ้นมาอีกแบบหนึ่ง
สวัสดีค่ะ พี่นางศิริพรอำไพพงษ์นะคะ
และนี่แหละครับคือคลิปบางช่วงที่ทางช่องของเรานำมาฝากคุณผู้ชม และถือว่าเป็นอีกหนึ่งความภูมิใจที่เด็กรุ่นใหม่อย่างน้องแอ้มชลธิชาได้ร้องเพลงของแม่นางศิริพร และเป็นกระแสตอบรับได้ดีมากเลยทีเดียว และวันนี้ในเวลา 20 นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับ น้องแอ้มจะไปร่วมงานแฟนมิทติ้งของแม่นางศิริพรอำไพพงษ์อาจจะมีภาพสวยๆ มาฝากคุณผู้ชม และทางช่องของเราจะอัปเดตให้คุณผู้ชมในครั้งต่อไปนะครับ สวัสดีครับ